ขายเครื่องตัดสติ๊กเกอร์เหมาะสำหรับงานสติ๊กเกอร์ติดรถยนต์ เหมาะสำหรับงานสติ๊กเกอร์ติดรถ สติ๊กเกอร์ติดหน้าร้าน โลโก้ รูปภาพ ป้ายโฆษณา ป้ายต่างๆ ตู้ไฟ กล่องไฟ แกะลายกระจก เขียนผ้า กรอบรูป งานพล็อต ป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้น เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ เครื่องตัดสติ๊กเกอร์คูโก้นำเข้าจากประเทศจีน การอ่านไฟล์ การอ่านไฟล์งานรวดเร็ว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย บิต ซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป เก้าพันหกร้อย บิต การสั่งตัดงานด้วยโปรแกรม CorelDRAW Plugin และ ArtCut ใบมีดมาตรฐาน มิมากิ หน้าจอทัชสกรีน และสามารถใช้งานและสามารถใช้ เอส ดี card ได้ การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย Serial Port และ ยู เอส บี มีขาตั้งและฐานรองสติ๊กเกอร์ม้วน ใช้งานง่าย เสียงเบา ตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะ หรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง โดยเครื่องไม่หยุดอ่าน แรงกด ศูนย์ถึงหนึ่งพัน กรัม ความเร็วในการตัดงาน ห้าร้อย มิล และไม่จำกัดความยาวในการตัด ขนาดเมตรสามสิบ พิเศษ สองหมื่นหกพัน บาท เครื่องตัดสติ๊กเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐาน มีขาตั้งและฐานรองสติ๊กเกอร์ม้วน ชุดใบมีดตัด หัวเขียน สายต่อพ่วง serial และ ยู เอส บี สายไฟ แผ่น driver และคู่มือ ตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้ พิเศษ ขายลดราคา เครื่อง หกสิบสาม เซน ราคา สองหมื่น บาท จากปกติ สองพันสามร้อย บาท สนใจ โทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ด่วนเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ Teneth Teneth มอเตอร์ระบบ เอ ซี มาตรฐานนำเข้าจากอเมริกา รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นเครื่องตัดสติ๊กเกอร์ความเร็วสูง สัญญาณรบกวนต่ำ สัญญาณรบกวนต่ำ ทันสมัยที่สุด ใช้กับ Windows เอ็กซ์ พี Windows Vista Windows เซเว่น และ Windows แปด ทำงานเงียบกว่า สำหรับเครื่องราคาเบาๆ เครื่องใช้งานได้ดี ตัดงานละเอียดได้แม่นยำด้วยความเร็วสูง คุณภาพบอร์ด ยู เอส บี เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ หน้าจอเป็นระบบสัมผัส สีสัน รูปทรง สวยหรู ดูดี คล้ายกับเครื่องมิมากิ ใช้ได้ทั้ง พี ซี และโน้ตบุ๊ก ตัดผ่านโปรแกรม CorelDRAW ได้ทุกเวอร์ชัน หรือโปรแกรม ArtCut สั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ ใช้งานง่าย เหมือนเครื่องพิมพ์ปรินเตอร์ พร้อมสาย ยู เอส บี รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊ก ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรม ออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรม CorelDRAW ได้ทันที โดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัด อีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป แถมฟรี ขาตั้งเหล็ก พร้อมใบมีดตัดสามใบ แถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้น ใส่สติ๊กเกอร์แบบเป็นม้วนได้ ด่วน ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโปรโมชั่น ถูกที่สุด ด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุด หน้ากว้างเมตรสามสิบ ราคาเพียง สองหมื่นหกพัน บาท หน้ากว้างเมตรหกสิบ ราคาเพียง สี่หมื่นสามพัน บาท สนใจโทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ด่วน หน้ากว้างเมตรหกสิบ ราคาเพียง สามหมื่น บาท